ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะผมวันนี้ผมมีประทัด อันนี้คือวิวปั๊มแบบเล็กนะแล้วก็อันนี้คือแบบใหญ่นะผมอ่ะแล้วก็มียากุซ่าแล้วก็ประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทสองบาทแล้วก็มีไข่มังกรนะผม แล้วก็อย่างที่เห็นนี้เลยนะผมผมมีอะไรรู้ไหมครับผม ผมมีหมวกครับผมอันนี้คือหมวก ใส่เข้าป่าใช่ไหม <laughs> แต่ก็ไม่ได้ใช้แล้วหรอมั้งเนาะไม่รู้ครับผมอ่ะโอเคแต่ผมซึ่งมีน้องคนนึงครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองจุดประทัดใส่หมวกให้ดูหน่อยครับผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเละแค่ไหนหรือว่าจะพัน ยังไงนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมนี่คือหมวกของเราครับผมนี่ฮะ อ่า แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเราจะขอไว้แบบนี้แล้วกันนะ ไว้แบบนี้แล้วก็ไอ้พวกนี้อยู่ห่างๆเข้าไว้ เราจะเริ่มต้นจากประทัด ยากุซ่าก่อนเลยนะผมอ่ะ เราจะเริ่มต้นจากประทัดยากุซ่าเนาะ นี่ไง ประทัดยากุซ่าของเราใส่ลงไป แล้วก็ไฟแช็กของเราครับผม โอเค โอ้โห ยังไม่เป็นไรครับผมแต่มีรอยนิดหน่อย เรามาลุยประทัดยากุซ่าอีกนัดหนึ่งครับผม อ่า โอเคนะ โอเค โอ้โห นัดนี้ผิดพลาดครับผม เราต้องลองประทัดยากุซ่าแบบคว่ำหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรา คว่ำแบบนี้เอา จุดไงดีวะเนี่ย จุดได้ไหม จุดยากครับผมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรจุดแบบนี้แล้วกันนะ โอเค นี่โอ้โห เปิดออกมา หมวกของเรายังไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรามาลองด้วยประทัดวิวปั๊มนะผม อ่ะ โอเค โอ้มีลมนะฮะ โห ลมแรงมากเลยครับผมเอาใหม่ครับผม โอเค เอา พี่น้องฮะ ทำไมมันไม่ตุ้มครับผม ผมคิดว่านั้นนี้น่าจะผิดพลาดนะผมอ่ะ อีกนัดหนึ่งครับผม มา โอเค วิวตุ่มเสร็จแล้วมาดูกัน นี่ไง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม รอบนี้เดี๋ยวเรามาจัดแบบวิวปั๊มแบบใหญ่กันเลยนะ นี่ไงมากันเลย
สำหรับใครที่สนใจประทัดลูกบอลแบบหนึ่งบาทแล้วก็แบบสองบาทหนึ่งบาทลูกเล็กหนึ่งร้อยลูกสองบาทลูกใหญ่ห้าสิบลูกสามารถทักมาที่แฟนเพจเด็กบนดอยหรือว่าทาง เฟซบุ๊กส่วนตัวของผมได้เลยนะผมแล้วพบกันนะ
โอเค โหนักนี้นี่บอกเลยว่าเสียงดังมากเลยครับผม ต้องมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หมวกของเรายุบเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเจอประทัดไข่มังกรเนี่ยยุบแน่นอนครับผมผมคิดว่าต้องไหม้อ่ะพี่น้องโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันนะผม โอเค นี่ อ่ะถ้ามันติดก็ให้มันติดเลยนะ ติดเลยนะ ติดอยู่นะ ติดอยู่นะครับผมเอาไม่ติดเว้ยเอาไม่ติดนะผม เอา โอเค ไม่เหลือซ่าแล้วนะผมตอนนี้หมวกของเราเจอประทัดไข่มังกรเข้าไป ดูฮะ ใส่ไม่ได้แล้วนะผม ใส่ไม่ได้แบบนี้เราต้องจัดด้วย นี่ไง ประทัดแบบหนึ่งบาทครับผม โอเค พี่น้องฮะ นี่ครับผมโอ้โหมองทะลุเลยนะฮะ อ่ะ รอบนี้ จัดอีกหนึ่งบาทแบบอีกครั้งหนึ่งนะผม โอเค อัลลอฮ์ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โห รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วผมแบบสองบาทกันเลยนะฮะนี่ครับผม นี่คือแบบสองบาทนะ เราต้องหนีให้เร็วที่สุดนะครับผม อ่ะสามสอง โอเค ติดไหม โอ้โห ไม่ติดแบบนี้ไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะฮะ โอ้โห ดูดิ ทำไมไม่ระเบิดวะ พี่น้องฮะ ถ้าไม่ติดแบบนี้แล้ว <laughs> อย่าไปจุดซ้ำนะผมมันอันตรายมากเลยนะครับผม โอเค นี่ไง เดี๋ยวเรากำลังจะกู้ระเบิดกันนะผมพี่น้องฮะอุ้ยยอนี่ นี่วิธีการกู้ระเบิด <laughs> ของเรา มา นี่ แบบสองบาทนี่ไม่ติดนะฮะ เอาใหม่ครับผม โอเค มา อย่างนั้นหนึ่งนะผม โอเค โอ้โห โห ก็อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมนี่ฮะ ประทัด VS หมวกของเรา วินเสน่ห์เลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมให้ด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ